สวัสดีค่ะ พบกับเมย์อีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ DIY Idea นะคะ วันนี้เมย์ก็จะกลับมากับ งานทำสร้อยข้อมือลูกปัดนะคะ วันนี้จริงๆแล้วที่เมย์หายไปหลายอาทิตย์หลายเดือนเนี่ย เพราะว่าเพิ่งไปคลอดน้องมาด้วย แล้วก็ไปซุ่มทำงานใหม่ก็คือเป็นสินค้าชิ้นใหม่ของร้านลูกปัด ก็คือตัวนี้เลยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นงาน DIY idea นะคะ ตอนนี้ที่ร้านลูกปัดทำใหม่ก็คือว่าเราจัดเซตสำหรับให้ลูกค้ากลับไปทำที่บ้านได้เลย โดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาสั่งสินค้าแยกเป็นชิ้น แล้วในเซตเนี่ยก็จะมีหนึ่งในเซตเนี่ยจะมี สินค้ามีอุปกรณ์ที่สามารถทำรูปทำสินค้าได้ตามรูปที่อยู่ในหน้าปกเลยนะคะ พร้อมทั้งวิธีการทำและจะมีลิงก์ YouTube สำหรับเข้ามาดูวิธีการทำได้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะเป็นลักษณะของการ unpack กลับมาดูนะคะสร้อยวันนี้ที่เมย์จะสอนก็คือตัวนี้เลย ชื่อชุดนี้ชื่อชุดว่าชุด Bling Bling Summer ก็คือเป็นสร้อยข้อมือลูกปัดที่ เป็นสีสันสดใสอะไรเงี้ยเมย์ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็น Bling Bling Summer นะคะ รหัสของตัวนี้ก็จะอยู่ที่บาร์โค้ดนะคะ 00919015 นะคะ สามารถใช้รหัสเนี้ยค้นหาในเว็บไซต์ลูกปัด .com ได้เลย ก็รีวิวดูว่าข้างในมีอะไรนะคะ เวลาที่เราซื้อเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นถุงเล็กๆ แล้วก็ข้างหลังจะมีอุปกรณ์ครบถ้วนนะคะ ในชุดเนี่ยจะมีอุปกรณ์สำหรับการทำแต่เครื่องมือไม่มีนะคะ เครื่องมือลูกค้าต้องซื้อต่างหากเพราะว่าบางคนก็มีเครื่องมือแล้ว บางคนก็ไม่มีเนาะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเมย์แกะให้ดูนะคะ ข้างในชุดก็จะมีอันนี้ก่อนเลยเป็นหน้าปกของชุดนะคะ จะมีข้างหลัง ด้านหลังก็จะมี QR code ที่เข้าไปดูลิงก์ของวิธีการทำ สินค้า คือเป็นคลิป YouTube เนี่ยแหละค่ะในการทำรีวิวเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น หน้าเว็บไซต์เว็บไซต์ลูกปัด .com แล้วก็ในเว็บเราเนี่ยมีการเขียนวิธีการทำเป็นบทความให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะคะ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้วิธีการทำอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีบอกว่าอันดับ1ให้ทำยังไง อันดับ2ให้ทำยังไง อันดับ3ให้ทำยังไง เพื่อที่จะเป็น guideline ให้ลูกค้าทำได้ง่ายๆเนาะ ตอนนี้เราพยายามทำทุกอย่างให้มันง่ายที่สุดนะคะ นี่เราก็เช็คละ ตอนนี้เรามี เรียบร้อย1ชุด อันนี้คือเขาจะเรียกว่าเป็น เขาจะเรียกว่าเป็นอะไร pattern tutorial หรือ how to อะไรก็แล้วแต่จะเลือกแล้วกันนะคะ ก็จะเป็นอันเนี้ย1ชิ้น ได้ใบมาอย่าเพิ่งเอาทิ้งนะคะ ข้างในมันมีค่ามาก เสร็จแล้วก็จะมีลูกปัดสีสันตามหน้าปกเลย นี่สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีส้มนะคะ ลูกปัดวันนี้ที่เมย์ใช้เนี่ย เมย์ใช้เป็นลูกปัดไซส์ L ก็คือลูกปัด 4 มิล อันเนี้ย ถ้าเป็นไซส์ที่เราขายในเว็บอะมันจะเป็นถุงใหญ่มากๆ ถุงละ100 บาทเนี่ย จะเป็นถุงแบบถุงใหญ่อะอันนี้เราก็แบ่งออกมาให้ทำพอดีเท่ากับข้อมือหนึ่งเส้นแล้วก็เหลือนิดหน่อยสำหรับคนทำข้อมือสั้นข้อมือยาวเราก็เหลือให้ทำนะคะ คือเป็นเอาง่ายๆคือเป็นชุดให้ทดลองใช้อ่ะเนาะแล้วก็นี่เป็นเชือกเทียนค่ะ เชือกเทียนไซส์เล็ก นี่คือเชือกเทียนสำหรับเย็บที่เราเคยคุยกันไป นี่เราก็แบ่งมาให้ลองใช้เป็นชุดทดลอง แล้วก็มีในถุงเล็กๆเราก็จะมีเข็มสำหรับร้อยลูก เรานะคะ เข็มตัวนี้จะเป็นเข็มเบอร์ใหญ่หน่อยเพราะว่าเราใช้สำหรับลูกปัดเบอร์ใหญ่ แล้วก็จะเป็นตะขอ ตัวนี้เป็นตะขอเพชร คือเป็นตะขอที่สามารถแยกให้มันเป็นหลายๆเส้นได้ เดี๋ยวเราจะดูกันอีกที ในขั้นต่อไปนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีห่วงสำหรับ ติดกับเพชรนั่นแหละแล้วก็มี stopper นะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับอุปกรณ์ที่อยู่ในถุง แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ลูกค้าต้องซื้อเพิ่มเติม ซึ่งถามว่าลูกค้าต้องใช้ทุกตัวไหมก็คือแล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ แต่ว่าที่เมย์เอามาสอนวันนี้คือมันสะดวกในการที่เรา ใช้ให้มันครบๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราทำงาน อันนี้คือเป็นไอเทมใหม่ล่าสุด นี่คือบอร์ดข้อมือบอร์ดร้อยลูกปัดแต่เป็นข้อมือ คือเป็นบอร์ดสำหรับออกแบบ เราเคยเจอกันไปในคลิปก่อนๆคือเป็นบอร์ดสร้อยคอ จริงๆบอร์ดสร้อยคอที่สั่งอ่ะก็ขนาดนี้เลยนะ ใหญ่มากๆอ่ะใหญ่เท่า จริงๆอะใหญ่กว่า A4 ด้วยเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ บอร์ดข้อมือ ถ้าใครซื้อไปเนี่ยจะงงๆว่าเอ๊ะอีเลขที่มันอยู่ตรงเนี้ยคืออะไร คือมันเป็นขนาดข้อมือค่ะ ลูกค้าก็วางหินหรือวางอะไร ให้มันได้ขนาดเนี้ยนี่แหละข้อมือของเราเนี่ย20 เซนก็คือข้อมือ 14 เซนข้อมือเล็กจิ๋วๆอะไรเงี้ยเราก็จะมีข้อมือขนาดข้อมือไว้ให้เลือกง่ายๆ แล้วก็อันต่อไปก็ สายวัดค่ะ อันเนี้ยสำคัญนะจริงๆ ใครไม่มีสายวัดคือไม่รู้จะทำสร้อยได้ยังไงเลยอ่ะจริงๆนะก็เนี่ยค่ะเวลาเราวัดเนาะจริงๆเราต้องรีวิวอันนี้ก่อนเนาะไม่ลืมแหละ เราก็วัดค่ะว่าข้อมือของเราเนี่ยเท่าไหร่ข้อมือของเมย์อ้วนๆข้อมืออ้วนๆของเมย์ก็ ดูเนี่ยค่ะเวลาวัดนะคะเอาตรงปลายคือแล้วแต่ว่าสายวัดจะเป็นรุ่นไหนเนาะแต่ถ้ารุ่นของเมย์เนี่ยคือเอาตรงปลายมาเทียบเลยก็คือนี่เป็น16 นิ้ว16 นิ้วเนี่ยมันพอดีมากๆซึ่งมันก็น่าจะคับไปหน่อยเมย์อาจจะเพิ่มให้มันเป็นสัก17 นิ้ว17 เซนขอโทษ17 เซนก็จะมีเขียนไว้ว่า17มีไหมมีไหมนี่ไง17 เซนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเมย์รู้แล้วว่าเมย์จะต้องทำล็อกนี้ แล้วก็ต่อไป อันเนี้ยชอบที่สุดเลย เครื่องร้อยลูกปัด คือมันเป็นแบบอะไรที่เมย์เห็นคลิปในเมืองนอกอ่ะ มันมีมานานมากๆอ่ะ แต่คือไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยไม่มีใครเอามาขายเลยอ่ะ ร้านลูกปัดก็เลยต้องนำเข้ามาเอง จะได้ให้คนไทยใช้เนาะ แล้วก็ให้ลูกลองใช้คือลูกชอบมาก แล้วก็เห็นหน้าก็จะแบบแม่เมย์ทำงานแม่เมย์ทำงานแม่เมย์จะต้องมาร้อยลูกปัด นางแบบนางชอบเอาลูกปัดใส่ไปในเนี้ย แล้วมันก็หมุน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 ใช่ป่ะ เสร็จแล้วลูกปัดมันก็จะไหลไหลเข้าไปในเข็ม แล้วคือมันสนุกอ่ะ ก็นั่งดูแบบเนาะเราก็แข่งกันว่าใครจะร้อยได้เยอะที่สุด ที่เรามีขายแล้วนะคะ เข้าไปดูได้เลย ก็ค้นหาในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ชื่อดูตรงช่องค้นหาก็ได้ แล้วก็เขียนว่าเครื่องมือ เครื่องร้อยลูกปัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเจอ แล้วก็อันนี้เหมือนกัน พี่สาวเคยไปทำงานที่โรงงานทำจิวเวลรี่ของญี่ปุ่น แล้วเขามาเล่าให้เราฟัง ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นนะ เขามาเล่าให้เราฟังว่าเนี่ยน้องเมย์รู้ไหมว่าที่โรงงานทำจิวเวลรี่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีเครื่องมือด้วยนะจ๊ะ ซึ่งเราไม่เคยเห็นไง เขาทำอะไรรู้ว่า อันเนี้ยคือแหวนสำหรับอ้าห่วง เราก็ใช้มาตั้งหลายคลิป เราก็คิดว่าจะต้องเอาครีม2อันมาช่วยกันอ้า ไม่ใช่จ้า เขามีแหวน แล้วมันง่ายมาก คือไม่ต้องมาเจ็บมืออ่ะ คือแบบจะทำงานห่วง คือที่ผ่านมาไม่ชอบทำงานห่วงเลยนะ เพราะมันปวดมือไง ทำไปทำมาแล้วก็มือสองข้างฉันเป็นตาปลาหมดแล้ว แล้วก็นี่สุดท้าย ครีมบีบ ครีม 3 in 1 ของเมย์นี่เอง แต่มาถามที่ร้านเด็กไม่รู้จักจ้า เด็กก็จะเขาจะเรียกว่าเป็นครีมปากจระเข้ คือที่เมย์เรียกว่า 3 in 1 คืออะไร มันบีบได้ มันม้วนได้ แล้วมันก็ตัดได้ อย่างนี้ มันมีเขี้ยวไว้สำหรับตัด แต่ว่า เด็กที่ร้านเขาบอกเป็นปากจระเข้ ปากจิ้งจกเนี่ย เพราะไอ้ดูตรงทรงของปากมันนั่นแหละ มาแล้ว ก็อันดับต่อไปเนาะ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกัน เราก็เอาลูกปัดใส่ในเครื่องเลย อันนี้คือเมย์ทำทีละสีนะคะ อันนี้คือสีแดง เราก็แล้วแต่นะ ถ้าลูกค้าจะเอาสีหลายๆสีผสมกันลงไปในเครื่อง ก็ง่ายๆเลยเวลาใช้ก็คือเทลูกปัดลงไปในเครื่องร้อยลูกปัดของเรานะคะ ตึ้ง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  เราเทลงไปก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บขึ้นมา ขี้เกียจไง แล้วก็นี่เลยค่ะ อันนี้คือเชือกเทียน เชือกเทียนสำหรับ เย็บเนาะ มันก็จะเป็นแบบเส้นเล็กๆจิ๋วๆอย่างนี้ จริงๆเราลืมบอกไปอีกนิดนึงว่ามันจะต้องใช้กรรไกรด้วยเนาะ ซึ่งแต่ก็สำคัญแหละ กรรไกรก็จะใช้กรรไกรยังไงก็ได้ แล้วแต่ก็เนี่ยกรรไกรสนิมสนิมหนึ่งอันค่ะ ก็เนี่ยเอาเชือกเทียนออกมานะ แล้วก็จริงๆเชือกเทียนเนี่ยเราวัดมาเพื่อให้มันพอดีกับตัว สร้อยแล้วนะคะ คือเราจะร้อยสร้อยหนึ่งเส้นให้ได้4เส้น งงวะ เดี๋ยวดูนะ ก็เนี่ยตัดคือ1เส้นเนี่ยเราก็มี3สีไง เราก็ตัด1เชือกที่เมย์ให้มาทั้งหมดเนี่ยแบ่งออกมาเป็น3เส้นนะคะ ตัดก่อน เขาจะให้มาเป็นเส้นยาวๆไง เส้นเดียวแล้วเราก็มาแบ่งออกมาเป็น3เส้น ให้มันเท่าๆกัน ซึ่งไม่ต้องเท่ากันมากขนาดนั้นก็ได้ ให้มันเท่าๆกันนะเนาะ แล้วก็ เข็มจ้า ขั้นตอนนี้แหละพิสูจน์อายุมาก เห็นนะ คือไม่ได้อายุเยอะนะน่าจะแก่แต่แบบก็ไม่ได้อายุเยอะมากขนาดนั้นเราก็ใส่เข็มลงไปคือไม่ต้องใส่เข็มลงไปเยอะนะคะเพราะว่าเราจะใช้แค่เส้นเดียวไงเวลาร้อยแล้วก็มัดเอาลูกปัดเนี่ยมามัดตรงปลายไปก่อนร้อยลงไปก่อน1 เมตร ร้อยลูกปัดลงไปก่อนนะจ๊ะ1 เมตร 1 เมตรเสร็จแล้วไงก็คือมัดค่ะเอาเข็ม พัน กลับมากับนี่ก่อนก็ได้ เอาไปกับลูกปัดก่อนก็ได้เพื่อที่จะได้ยึดไม่ให้ลูกปัดออกเวลาที่เราร้อยลงไป นี้ได้แล้ว เสร็จแล้วก็เป็นขั้นตอนที่ชอบมากสวยที่สุดก็อย่างนี้ค่ะหมุนนะคะเวลาที่เราหมุนเครื่องร้อยลูกปัดเนี่ยเราจะหมุนยังไงก็ได้คือมันให้มันหมุนมาหาเข็มอะเพื่อที่จะให้ลูกปัดมันหมุนแล้วก็หมุน เนาะหมุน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 เอาเข็มวางหมุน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  เนี่ยเข็มมันก็จะแบบ ลูกปัดมันก็จะไหลเข้าไปในเข็มโดยอัตโนมัติซึ่งเนี่ยแหละคือข้อเสียของลูกปัดจีนคืออะไรคือมันจะมีรูปที่มันไม่สวย มาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกค่ะเราจะเลือกมาก่อนก็ได้หรือว่าเราจะค่อยๆเมาออกก็ได้เพราะมันก็เหมือนกันมีค่าเท่ากันก็ออก เสร็จแล้วก็ร้อยลูกปัดลงไป นะได้แล้ว เนี่ยค่ะก็คือร้อยลูกปัดลงไปเรื่อยๆแล้วก็หมุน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 ของเขาเนี่ยไปเรื่อยๆเครื่องร้อยลูกปัดอะค่ะเขาจะมีเข็มมาให้ด้วยมันจะเป็นเข็มงอๆแล้วก็จริงๆจะใช้เข็มตัวนั้นก็ได้นะหรือว่าใช้เข็มตัวที่แถมไปกับเครื่องนี้ก็ได้ กับชุด DIY อะค่ะแล้วก็ลูกปัดชุด DIY เนี่ยไอตัวเครื่องร้อยลูกปัดเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้อง ใส่แค่ลูกปัดแบบนี้ไงใส่ลูกปัดแบบอื่นก็ได้ก็สนุกสนุกนะคะเวลาเราร้อยไปแล้วมันก็จะมีอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยสวยไง ก็ออก คือด้วยราคาของลูกปัดจีนนะมันไม่ได้แพงมากถ้าอยากได้ลูกปัดที่ขนาดเท่ากันเนาะสำหรับบางงานเนี้ยเราก็ใช้ลูกปัดญี่ปุ่นคือลูกปัดมิยุกิเส้นอ่ะมันเม็ดมันจะเท่ากันทุกเม็ดแต่ลูกปัดจีนนะคะถุงละ100 บาทอ่ะคือถูกจริงๆนะถูกแบบเหมือนให้ฟรีอ่ะ แล้วก็มันก็เหมาะสำหรับงานที่ไม่ได้ต้องการความละเอียดมากไงคะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ได้หรือถ้าลูกค้าอยากได้แบบอารมณ์อีกอย่างหนึ่งแบบเป๊ะๆเลยก็ใช้ไอ้นั่นไปได้ใช้ลูกปัดสีลูกปัดญี่ปุ่นไปก่อน นะคะค่ะหลังจากที่เราร้อยเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้สร้อยซึ่งเป็นเส้นยาวๆอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ใช่ป่ะว่ามันเราควรจะใช้ความยาวเท่าไหร่ดีนี่แหละคือว่าทำไมเราต้องมีบอร์ดร้อยลูกปัดบอร์ดไอออกแบบข้อมือนะคะอย่างที่เมย์ได้บอกไปตอนต้นแล้วว่าเมย์อาจจะใช้ทั้งหมด17 เซนตามที่เมย์วัดข้อมือไว้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้แหละที่เราจะรู้ว่าเราควรจะใช้เท่าไหร่คือเรามีตัวนี้ตะขอ ถามว่าเรา117เซนเนี่ยเราใช้ข้อมือ17เซนเนี่ยเราควรจะเอาลูกปัดทั้ง17เซนเลยไหมก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่าเราจะต้องมีตะขอด้วยเราก็เอาตะขอเนี่ยค่ะวางลงไปนี่ไงเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อโอเค17เซนเนี่ยมันจะเป็นส่วนของตะขอเท่านี้นะแล้วเราก็ตามแบบที่อยู่ในหน้าปกอะนะคะเราจะ ใช้สีละ4เส้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเมย์ก็ล็อกหัวไว้เรียบร้อยเนาะเมย์ก็มัดหรืออะไรก็ได้เพื่อที่จะให้หัวมันอยู่ แล้วก็เอาหัวของลูกปัดนะคะมาจับรวมกันอย่างนี้แล้วก็พับครึ่ง อีกทีหนึ่งก็จะได้ทั้งหมด4เส้นนะคะแล้วเราก็เอาลองมาวัดดูค่ะว่าโอเค4เส้นเนี่ย17เซนเนี่ยพอดีหรือยังนี่ไงพอดีแล้วเอ๊ะมันเหมือนแบบใหญ่ไปนิดนึงไหมเราก็ขยับออก ก็จะต้องเหลือความยาวนิดนึงไว้สำหรับที่จะใส่ห่วงนะคะอันนี้คือได้แล้ว1สี ตอนนี้เราก็จะล็อกไว้ก่อน อย่างที่เมย์บอกไปตอนต้นนะคะว่ามันมี stopper ด้วยซึ่งถ้าใครติดตามเทปของร้านลูกทิปสอนร้อยลูกปัดของร้านลูกปัดเนี่ยเราก็จะเจอ item ตัวนี้ตลอดถ้าเราไม่ได้ใช้ไอตัวเอ็นยืดนะคะตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือ stopper stopper ไว้ใช้สำหรับ การจบงานคือ stop ที่แปลว่าหยุดอะ stop ภาษาอังกฤษที่แปลว่าหยุดอะค่ะถ้าจริงๆแล้วคนไทยก็จะเรียกเม็ดบีบเม็ดบีบอะไรเงี้ยแต่เม็ดบีบมันก็งงๆเนาะมันคืออะไรแต่ คือเขาอาจจะเรียกจากเพราะว่ามันเป็นเม็ดที่มันบีบได้ไหมก็เลยชื่อว่าเม็ดบีบอะไรนี้ไหมก็อย่างเงี้ยค่ะร้อยเราก็ร้อย stopper ลงไปก่อน1เส้นนะคะเอาเข็มออกก็ได้หรือเอาเข็มใส่ก็ได้นะแต่ไม่ค่อยถนัดไงถ้าใช้เข็มอะเพราะมันจะต้องมีทั้ง2เส้นตอนนี้เราไม่ต้องสนใจแล้วเราได้ความยาวของเส้นละเราเอา2เส้นนะคะร้อยลงไปใน stopper เอาให้ชิดกับลูกปัดเลยนะคะ ตรงนี้คือความสวยงามว่าจะสวยหรือไม่สวยเนี่ยคืออยู่ตรงนี้เลยนะคะ ร้อยให้มันอยู่กับลูกปัด เสร็จแล้ว ในถุงนะคะจะมีห่วง เราหยิบห่วงออกมาก่อน1อัน จริงๆเมย์ก็เผื่อไว้ให้นะเผื่อตกเผื่อหล่นอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เผื่อไปเยอะนะเผื่อแค่อัน2อันเองเพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้าทำก็รบกวนระวังนิดนึงนะคะระวังมันจะหาย ค่ะก็เนี่ยมันจะมีเชือกข้างหนึ่งที่เท่ากันไม่เท่ากันเราก็ตัดให้มันเท่ากัน เพื่อเวลาที่เราร้อยค่ะร้อย stopper ลงไปนะคะเสร็จแล้วเราก็ร้อยห่วง อันเล็กๆห่วงอันนี้น่าจะประมาณสัก3-4 มิลนะน่าจะประมาณ4 มิลสีทอง นี่ก็จำขนาดไม่ค่อยได้หรอกส่วนมากก็ต้องใช้ไม้บรรทัดวัดอะค่ะก็เป๊ะไม่ได้เนาะมันเยอะเหลือเกินก็เอาเชือกเทียนทั้ง2เส้นนะคะร้อยเข้าไปใน stopper ร้อยย้อนกลับไปใน stopper นะคะ พอใส่ห่วงแล้วก็ร้อยย้อนกลับไปใน stopper คือไม่ต้องย้อนไปในห่วงนะเดี๋ยวหลุด ร้อยกลับไปใน stopper มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี้ ก็อย่างที่บอกไปแหละค่ะหลายๆครั้งคือเทคนิคของเมย์เนี่ยเวลาที่เมย์ร้อย stopper เนี่ยเมย์จะต้องย้อนกลับไปใน stopper อีกครั้งหนึ่งคือไม่ใช่แค่ร้อยย้อนกลับไปแล้วเสร็จนะคือมันต้องพันอีกรอบนึงไงเพื่อที่จะให้มันแข็งแรงขึ้น นี่ก็ใส่เข็มไปก่อนเนาะตาเริ่มไม่ค่อยดีแล้วแล้วจริงๆเชือกเทียนนี้มันบางแล้วก็มันอ่อนด้วยค่ะมันก็เลยไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยจะแบบ ง่ายเหมือนกับ อะไรนะสลิงหรือว่าเอ็นที่เราเคยใช้กันในเคสก่อนเนาะอย่างเงี้ยค่ะเราก็ร้อยย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มันแน่นหนาขึ้นนะคะแล้วเราก็เอาตัวเอ็นนะคะร้อยลงไปในลูกปัดเพื่อที่จะได้ให้เก็บเนาะอย่างเงี้ยตอนเนี้ยมันก็จะมีปัญหาคือไอ้ตัวเอ็นเนี่ยบางทีเขาก็จะ เอ็นหรือสลิงเนี่ยก็จะย้อนกลับมาเราก็ใช้เข็มหรือใช้อะไรสะกิดสะกิดเขาให้หาย ให้เขาแน่นนะคะคือมันต้องแน่นนะตรงเนี้ย ลูกปัดมันจะต้องแน่นเนี้ยไม่งั้นเดี๋ยวทำไปแล้วมันก็จะหลวมแบบเละละไม่สวยแหละ นี่แล้วก็ดึง โอเคตรงนี้แหละค่ะที่นางพระเอกของเรามา ก็ใช้ครีมนะคะบีบ stopper เห็นไหมคะ stopper เนี่ยเขาอยู่อย่างนี้พอเขา นี้เราก็บีบลงไป เขาก็แบนพอเขาแบนแล้วเขาก็ไม่หลุดพอไม่หลุดก็คืออะไรคือสร้อยเราก็แข็งแรงนะจ๊ะ แล้วก็นี่เลยค่ะเวลาตัดเชือกนะคะให้ดึงเชือกเส้นเนี้ยให้แน่นแล้วก็กรรไกรตัดให้ขบให้มันชิดนะคะ เสร็จแล้วหนึ่งสี เสร็จแล้วจ้าหนึ่งสีอันนี้คือหนึ่งสีเนาะ แล้วเราก็เอาตัวนี้แหละแหวนนี่ไม่ต้องใส่ลงไปสุดมือนะคะใส่ลงไปแค่อย่างนี้ แค่นิ้วนิ้ว เราก็เอาห่วง ที่เรามีห่วงทุกอันเนี่ย ที่มันมีรอยอ้าเนี่ยมันจะเวลาที่เขามาเขาจะไม่ได้ชิดกันเนี่ยค่ะก็เอาครีมข้างนึงนะคะจับห่วงไว้แล้วก็อีกข้างนึง เอาใส่เข้าไปในแหวนคือแหวนเนี่ยเขาจะมีช่วงว่างของเขาเห็นไหมคะมีอันเล็กอันใหญ่แล้วก็ใส่ที่มันพอดีกับห่วงเสร็จแล้วเราก็อ้าเห็นปะง่ายไหมง่ายเนาะ แล้วก็นี่ค่ะตะขอ มันจะมีอยู่สองฝั่งนะคะตอนนี้เราเพิ่งเริ่มเราจะใส่ฝั่งไหนก่อนก็ได้หนึ่งรู ใส่ลงไปก่อนหนึ่งรูแล้วเราก็เอาเชือก พับครึ่งแล้วก็ใส่ฝั่งนึงนะคะมา ร้อยตัวเชือกลงไปจริงๆจะเอาเชือกลูกปัดใส่ไปก่อนก็ได้นะแล้วแต่สะดวก นะคะเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมคือเอาแหวน ใส่ลงไปมันจะมีเสียงเด็กนิดนึงนะเพราะว่า อย่างที่บอกแหละเขาเพิ่งคลอดลูกมาลูกเขาก็ยังได้ไม่ถึง2 เดือนเลยอะเนาะ อยากใจร้อนไงอยากจะมาทำคลิปให้ลูกค้าทำก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะเหงา ไม่ได้ฟังเสียงบ่นของเมย์นี่ค่ะได้แล้วหนึ่งข้างเห็นว่าง่ายเนาะ แล้วตะขอนี่คือคนที่ไม่เคยใช้อาจจะงงๆนิดนึงคืออะไรคือมันจะเป็นตะขอที่มันเปิดออกได้อย่างนี้ค่ะ ตรึงเห็นปะเวลาที่เราใส่อ่ะเราก็ใส่นี่คือจริงๆอ่ะปกติมันจะมีตะขอกระดุมตะขอก้ามปูแล้วตอนนี้มันมีตัวใหม่คือเป็นตะขอเพชรแต่ตะขอเพชรเนี่ยมันจะเป็นแบบตะขอ honey do นะคืออะไรรู้ว่าคือต้องใช้ให้แฟนใส่ให้ เขาบอก honey do for me do it for me อะไรอย่างเงี้ยคือ honey do ไง ก็อย่างนี้ค่ะเสร็จแล้วได้หนึ่งฝั่งแล้วเราก็เอาห่วงอีกอันนึงมาใส่อีกฝั่งนึง เราก็จะเสร็จละหนึ่งสีที่เหลือเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะเราก็มาใส่ตรงช่วงสองสีเนาะ เสร็จแล้วหนึ่งข้างสวยไหม ทำไปทำมาแล้วก็เพิ่งไปเจอเข็มก็เลยเจอเข็มละเดี๋ยวมาลองใช้เข็มที่แถมมากับเครื่องให้ดูแล้วกันเนาะเมื่อกี้เราใช้เข็มสั้น เวลาเราใช้เข็มยาวมันจะเป็นอย่างนี้คือเทคนิคเวลาที่เราร้อยเนี่ย เทคนิคเนี่ยเวลาที่เราร้อยก็คือว่าให้เราเอาเข็มอะค่ะเอาไว้เหนือ คือเอาไว้ข้างบนไอตัวลูกปัดอะอย่าเอาไปจมลงไปลูกปัดไงคือมันจะมีเม็ดที่มันลอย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 อย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆไหลเข้ามาเอง เห็นปะอย่างเงี้ยจริงๆเข็มของเขาอะมันจะง่ายกว่าเพราะเข็มเขายาวไงเวลาเราจับมันก็จะสะดวก เสร็จแล้วนะคะตัวสร้อยข้อมือ Bling Bling Summer ของเรานะคะสร้อย ที่ใช้ตะขอเพชร Honey Do ของเรานะคะเดี๋ยวเราให้ Honey Do กันใส่ให้หน่อย นะคะแล้วเราก็เอาตัวนี้มาใส่เอากันเป็นสร้อยอ้อนแฟนนะจ๊ะโอเค ตัว เพชรเนี่ยก็จะกลายเป็น accessory ของเราไปเลยนะคะ สวยใช่ปะล่ะ ใส่ออกงานได้เลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปสอนร้อยลูกปัดของร้านลูกปัดของเรานะคะ ถ้าลูกค้าสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารของร้านลูกปัด สามารถติดตามได้ที่ร้านลูกปัดแฟนเพจใน Facebook นะคะ แล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.lookpad.com แล้วก็เว็บไซต์ thaibeading.com นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการให้สอนทำอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ใน YouTube นี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ